BMW X5 ติดชุดคานขวาง Thule Wingbar Evo สีดำนะครับ ขาจับตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ ขาจับตัวนี้จะเป็นของ Thule นะครับ มี ชุดกุญแจกันขโมยนะครับ ทั้ง 4 จุดนะครับ เป็น Thule Wingbar Evo สีดำนะครับ สามารถติดอุปกรณ์เสริมพวก แร็คจักรยานบนหลังคานะครับ หรือว่าจะเป็น แร็คแคริบอย แข็งแรงน้ำหนักเบานะครับ ลูกค้าไม่ใช้สามารถถอดได้ติดตั้งเองได้นะครับ BMW X5 ติด ชุดคานขวาง Thule Wingbar Evo สีดำนะครับ ขาจับตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ